เสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
ต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้รับชมการแสดงละครเวที สุดยิ่งใหญ่อลังการที่ทุกท่านรอคอย จากบทประพันธ์อันลือเลื่องของท่านสุนทรภู่มหากวีสี่แผ่นดิน ด้วยเรื่องราวความรักที่ซับซ้อน พร้อมเรื่องราวที่ซ่อนเร้นในเรื่องพระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร กำลังจะเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้ชมณบัดนี้
สวัสดีครับสุดหล่อแบบกระผมก็พระอภัยมณีเป่าปีเก่งครับ
ส่วนสุดที่จะรอแบบกระผมก็สินสมุทรบุตรชายเสด็จพ่อไปมณีครับ
สินสมุทรไหนเจ้าลองเป่าปีให้พ่อฟังหน่อยสิ
ได้จากเสด็จพ่อ
ไม่ใช่เจ้าจับผิดมาพ่อจะจับให้ดูเป็นตัวอย่างต้องจับแบบนี้อ้าวแล้วแม่ของเจ้าไปไหนนี่
น้องพี่น้องคิดถึง ไม่ให้น้องกอดหน่อยนะคะ โอ้ จุ๊บจุ๊บชื่นใจที่สุดเลยสีสมุนลูกรักมาให้แม่กอดหน่อยมา ชื่นใจชื่นใจ เด็กพี่อภัยไหมคะวันนี้น้องว่าจะไปแมคโครโลตัสบิ๊กซีนะพี่คะอาหารสดของเราหมดแล้วน้องอยากกินสเต็กเนื้อฉ่ำๆนะพี่คะ
แต่ลูกอยากกินหมูกระทะย่างเนยหลังบิ๊กซีนะท่านแม่
แต่พี่ว่าน้องไปเก็บเห็ดถอบดีกว่าพี่อยากกินเห็ดถอบต้มเค็ม ชวนครูติ๋มไปด้วยก็ดีนะ ครูติ๋มเก็บเห็ดเก่ง
ฝ่ายสินสมุทรไม่ห่างจากพระบิดา ซึ่งรักพ่อมากกว่าแม่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะพ่อไม่เคยดุตน
อ้าวเสด็จพ่อหลับอยู่นี่นาไปหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า
ฉันแล้วก็ชอบนะคุณส่วนผมก็ชอบคุณนะแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยรู้มาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะคุณ Oh baby only แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
นี่พวกเจ้าเป็นใครกัน ทำไมมีหางครึ่งล่ะ แล้วเป็นคนทำไมมีหางได้ นี่ทำไมข้าถามแล้วไม่ตอบ ข้าเริ่มมีน้ำโหแล้วนะ ได้ มานี่เลย
หลังจากที่สินสมุทรจับเงือกเฒ่าได้ จึงลากขึ้นกลางหาดเพราะเห็นว่ามีรูปร่างประหลาดจึงคิดจะเอาไปให้พระอภัยมณีดู เมื่อถึงถ้ำก็ตะโกนเรียกหาพระบิดา พระบิดาตื่นขึ้นเห็นสินสมุทรลากเงือกเข้ามา
สินสมุทรนี่ลูกไปเอาเรื่องมาจากไหนกัน
สินสมุทรจึงเล่าเรื่องราวตั้งแต่เปิดถ้ำจนเอาเงือกเข้ามาให้พระอภัยมณีฟัง
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้แหละเสด็จพ่อ
นี่เจ้าเปิดแผ่นหินเหรอสินสมุทร อะไรแล้วงานนี้ ลูกรู้ไหมถ้าแม่เจ้ารู้จะโกรธมากเลยกลัวจะพาพ่อหนี แล้วเราจะพากันตายหมดนะลูก
ทำไมเสด็จแม่ต้องโกรธด้วยล่ะเสด็จพ่อ
ฟังให้ดีๆนะ แม่ของเจ้าเป็นยักษ์
พระอภัยมณีจึงเล่าเรื่องราวให้สินสมุทรฟัง เมื่อสินสมุทรได้ฟังก็ร้องไห้เสียใจที่ตนมีแม่เป็นยักษ์ ฝ่ายเงือกน้ำนั้นฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องจึงขอให้พระอภัยมณีไว้ชีวิตและจะให้ตนทำอะไรก็ได้
ท่านได้โปรดปล่อยข้าไปเถิดข้าขอชีวิตและให้ข้าทำอะไรก็ได้ ได้โปรดเถอะท่านไว้ชีวิตข้าเถิด แล้วข้าจะเกลี่ยใสนั่นเองนางผีเสื้อสมุทรจะได้ไม่รู้
ได้ ข้าจะไว้ชีวิตท่าน แต่ข้าต้องการหนีนางผีเสื้อสมุทร แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่ใด
ข้าทราบดี ที่นี้คือแม่น้ำอโนมานเขตของนางผีเสื้อสมุทร และตัวข้าฟังภาษามนุษย์รู้เพราะปู่ย่าเป็นมนุษย์ ข้าอายุ580 ปี ข้ารู้จักโยคีอยู่องค์หนึ่ง อยู่เกาะแก้วพิสดาร
ดี ถ้าอย่างนั้นวันที่ 26 มิถุนายน เจ้ามารับข้ากับลูกศิษย์สมุทรที่นี่นะ
เมื่อเงือกเฒ่ากลับไป พระอภัยมณีจึงให้สุดสาครปิดปากถ้ำไว้ดังเดิม
เล็กพี่ น้องหมดสวยๆกลับมาแล้วพี่คะ มีของชอบของเด็กพี่และลูกสิงห์สมุทรด้วยนะพี่คะ
สินสมุทรมากินข้าวกับพ่อมา แล้วน้องหมุดไม่กินเหรอ
ไม่พี่คะ น้องกินอิ่มแล้วพี่คะ
เมื่ออิ่มหนำสำราญแล้ว ทั้งสามจึงนอนหลับเพื่อพักผ่อน ทันใดนั้น นางผีเสื้อสมุทรก็สะดุ้งตื่นและร้องไห้ทันใด
เจ้าเป็นอะไร
น้องฝันร้ายพี่คะ
แล้วฝันว่าอะไรหรือ
มีเทวดาเอาค้อนมาทุบน้อง แล้วควักเอาดวงตาของน้องไปพี่คะ
ฝันของเจ้ามันร้ายนะเทวดาที่เจ้าเห็นคือมัจจุราชและฝันครั้งนี้อาจทำให้เจ้าตายเจ้าจะต้องบำเพ็ญศีลภาวนาที่ตีนเขาผู้เดียวโดยอดน้ำอดข้าวแล้วจะรอดตาย
นางผีเสื้อสมุทรจึงออกเดินทางเพื่อไปบำเพ็ญศีลภาวนา หลังจากนั้นเงือกเฒ่าก็มารับพระอภัยมณีตามที่นัดหมายกันเอาไว้
เรารีบไปกันเถอะชักช้าเดี๋ยวนางผีเสื้อสมุทรตามทันแล้ว พวกเราต้องตายแน่ๆ
ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทร ไปบำเพ็ญศีลภาวนาเป็นเวลา3 วัน 3 คืนติดต่อกัน ร่างกายก็อ่อนกำลังลง จนเจียนจะถึงชีวิต เมื่อครบกำหนดแล้วก็หาผลไม้กิน แล้วกลับมายังถ้ำ เห็นประตูถ้ำเปิดอยู่ นางก็รีบเข้าไปดูแต่ก็ไม่พบใคร นางตกใจมาก แลดูปี่ที่พระอภัยใช้เป่าก็หายไปด้วย นางจึงรู้ทันทีว่าได้พากันหนีนางไปหมดแล้ว
เด็กพี่ เด็กพี่ เด็กพี่อยู่ไหนไหมคะ ลูกศิษย์สมุทรปีก็ไม่มี หรือว่า เด็กพี่จะหนีไปแล้ว
นางผีเสื้อสมุทรเสียใจมากที่ทั้งลูกและผัวได้หนีจากไป แล้วก็เกิดเป็นความโกรธออกติดตามดูร่องรอยในมหาสมุทรก็ไม่พบ จึงเรียกสมุนของตน
มาแล้วนะเจ้าหญิงทะเล เจ้าเห็นลูกและผัวของข้าหรือไม่ ข้าเห็นพวกเงือกพามนุษย์ไปทางทิศใต้ เมื่อคืนวานซืน
นางผีเสื้อสมุทรรู้ความจริงก็โกรธมาก แล้วจึงแปลงกายกลับเป็นยักษ์ดังเดิม ฝ่ายพระอภัยมณีหนีนางยักษ์มาได้5 วัน 5 คืน เห็นท้องฟ้าดำทะมึนมาจากข้างหลัง
เกิดอะไรขึ้น
นางยักษ์ผีเสื้อ
คงจะตามมาทันกันในวันนี้หนีไม่พ้นเห็นทีพวกเราจะตายด้วยกันแน่ๆ
เขาว่าพวกข้าหนีก่อนเถอะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ข้าจะถ่วงเวลานางผีเสื้อน้ำไว้ก่อน ข้างหน้าเป็นเกาะแก้วพิสดาร แล้วเราไปพบกันที่นั่น ลูกเงือกเจ้าจงพาพระอภัยมณีไปที่นั่นก่อนแล้วพ่อกับแม่จะตามไปทีหลังนะลูก ทุกคนรีบไปกันเถอะชักช้าจะไม่ทันการ
ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรตามหาลูกและผัวไม่พบ จึงอ่านคัมภีร์พระเวทเพื่อมองหาพระอภัยมณี เมื่อเห็นแล้วก็ติดตามไปพบเงือก
จะเงือกพาลูกและผัวของข้าไปซ่อนไว้ที่ไหน
ข้าไม่รู้ข้าไม่เห็นใครเลยจริงๆ
ไม่รู้นะ ตายเถอะ
นางผีเสื้อจึงหักขาฉีกแขนแล้วเคี้ยวกินเงือกจากนั้นก็ออกติดตามพระอภัยมณีต่อไป ฝ่ายโยคีที่อยู่บนภูเขาณเกาะแก้วพิสดารพระโยคีได้ยินเสียงดังโครมครามก็จับยามสามตาดู
อ่ะใครอยากได้เลขเด็ด
เริ่ม
องค์เทพสัมมาดวงใจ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 
พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรมาถึงฝั่ง นางผีเสื้อสมุทรตามมาทันเกือบจะจับพระอภัยมณีได้ แต่พระโยคีก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยพระโยคีช่วยพวกเราด้วย
เข้ามาเข้ามาทุกคนรีบเข้ามา
เด็ดพี่ กลับมาหาน้องนะไหมคะ
ไม่พี่ไม่กลับไปกับเจ้าหรอกพี่ไม่ได้รักเจ้ากลับไปเถอะน้องหมุด
ลูกสิสมุทรกลับมาหาแม่ก่อน
ไม่เสด็จพ่อเป็นคน ส่วนแม่เป็นยักษ์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
พี่ไม่กลับไปกับเจ้าหรอกพี่จะอยู่กับน้องเงือกสุดสวยเจ้านั่นแหละที่ต้องกลับไป
เรานั่งรังกวนนั้นยังสาโศกโศกที่อภัยจะจรณีนี้จากไกลความหมดเยื่อใยในสัมพันธ์ตัวหน้าดำเตี้ยเตี้ยฉันมีอาจคู่กันไม่ได้ดอกมันนักกับยักษ์ดอกที่บอกว่าเกินจะคู่ควรแม้ตั้งทันทีสักเท่าไรเป็นไปไม่ได้จะร่วมทางแต่เกิดไปล้มคนมีหางไม่ต่างอะไรกับมัจฉา
หยุดนะนางผีเสื้อน้ำ
โยคี จะอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
เอาสิข้ากับเจ้าจะได้เห็นดีกัน
อนันตปัจจเย โอมานันตปัจจเย
ตายซะเถอะนางผีเสื้อสมุทร
อกข้าสถานหัวใจแลกลานเธอชนี้ โอ้สุดชีวิตพระภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่บอบช้ำกลับมา ดวงวันนี้ พี่เสื้อยักษ์สียอมพี่ทำร้ายใจไม่คืนคำร้องไห้ ไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพียงรักกัน ออกที่สังหารให้ตายก็ยังเจอ ใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเราด้วยค่ะ นักเรียนทุกคนชอบไหมคะ ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดดังๆเลยค่ะ สนุกมากๆเลย เดี๋ยวคุณครูจะขอแนะนำนักแสดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ สินสมุทรค่ะ ก็คือคุณครูมิ้วค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นางเงือกนะคะ นางเงือกคนสวย ก็คือคุณครูมีนาค่ะ นางเงือกแก่ค่ะ นางเงือกแก่ คุณครูอัมพันธ์ของเรานั่นเองค่ะ พระโยคีนะคะ พระโยคี ก็คือคุณครูโต้งหัวหน้าแผนกของเรานั่นเองค่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ นางผีเสื้อสมุทรนะคะ ก็คือคุณครูสุสุดสวยกรี๊ดเลยค่ะ และก็ยังมีลูกสมุนผีทะเลนะคะ ก็คือคุณครูอุไรของเรานั่นเองค่ะขอเสียงกรี๊ดเลยค่ะ และเซอร์ไพรส์สุดท้ายนะคะ เป็นพระอภัยมณีสุดหล่อค่ะ ก็คือคุณครูแอดจากแผนก EV ค่ะ ขอขอบคุณนักแสดงอีกครั้งนะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ สนุกสนานมากๆเลยมีรอบสื่อมวลชน